พี่ชายท่านนี้นะครับ ผมรู้จักจากพี่สาวคือพี่หลามนะฮะ
แล้วก็ผัดไปให้ เด็ก
หลังจากที่นานมากไม่ได้เจอกันก็เราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งพี่เป็นคนที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
ทักทายหน่อยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
จานหอม
ที่แน่ๆที่แน่ๆนะครับ
สุนิสา
ค่ะ
พี่เขาเกือบจะเป็นนักร้องดังของประเทศไทยไปแล้ว
อ่าถ้า
อันนี้ผมเป็นปลื้ม
รายงานตัวด้วย
รายงานตัวหน่อยค่
มากๆนะครับ
หกหก
โอ
ะ
ทับหนึ่งอันนี้
เค ของผมเนี่ยนะฮะด้วยความรักและเคารพพี่จินดานะครับ
หกทับห้า โอเค
เพราะว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทของน้องเขยแล้วก็น้องภรรยานะ
รัดรัด รัดโชว์มือด้วย
โชว์มือค่ะ
ครับแต่ไหนแต่ไรก็ไปไหนมาไหนก็จะเจอพี่จินดาอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งพี่เขาก็เอื้อเฟื้อดูแลกันก็ไปมาหาสู่กันนะครับ
วิดีโอค่ะ อุ้ย
ทางนี้ทางนี้ด้วย
วันนี้
มีใจเล็กๆ
เนื่องจากเป็น
อ่ะกุ้งนางกุ้ง
เหรอ
วัน
ใจมันไม่ใหญ่
นาง
เริ่มต้นนะครับของการเอ่อเรียกว่าไงสิ้นสุดการอายุราชการแต่ว่าคนเราเนี่ยยังมีระยะเวลาที่จะต้องไปต่อที่ยังจะต้องค้นหาอีกมากมาย
กุ้งนางหกทับหนึ่งหกทับหนึ่ง นู่นทางนู้น ชัดชัด อ่ะทางนี้ด้วย
ขอให้เวลาต่อไปนี้เป็นเวลาที่
มังกรดง
พี่จินดานะครับจะได้ใช้เวลานี้อย่างมีคุณค่าแล้วก็
อืม
พี่โพ
สนุกกับชีวิตที่สุดนะครับ
ด
ขอเสียงปรบมือให้พี่เราหน่อยครับ ขอบคุณครับ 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 รบกวนพี่กล่าวอะไรนิดนึงครับผม ขอบคุณครับ เพื่อเป็นเกียรติกับน้องๆและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้ครับ ขอบคุณครับ อาสอยก่อน
อู้อยากซอย
เพิ่นว่าเกษียณแต่อยู่ราชการเด้อ
ซอยซอย
แนวอื่นเพิ่นบ่เกษียณจักหน่อย
รถแรกๆเป็นความใบตาล ผู้ใดมีผัวหัวล้านสมอง
จะซี่กับว่าสอย
ชัดชัด
ครับก็
ครับ
ซอยซอย
ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซอย
สำหรับวันนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น จริงๆแล้วเมื่อคืนนี้เดินทางมาจากพัทยา
พี่พี่หลามขาไปยืนคู่พี่จินดาค่ะ
คือทางกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดงานเกษียณให้
จะได้ให้หอมแก้ม
สำหรับผู้ที่เกษียณอายุราชการตำรวจตระเวนชายแดนทุกๆท่านที่ สมัครใจไป เกษียณที่พัทยา
ครับ
ก็มีทั้งหมดผู้เกษียณเจ็ด เจ็ดร้อยอ่าหกร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบคน
ครับ
แต่ว่าไปเกษียณแค่สามร้อยกว่า
อ่า
ขนาดสามร้อยกว่าก็สนุกพอสมควรครับ โดยเฉพาะเขาจัดให้ว่าให้ให้แต่งตัวเป็นแหยมยโสธร
เอาเว้ยพี่เดี๋ยวรอรอรอ
<laughs> มนต์รักลูกทุ่ง ผมก็เมียก็จัดให้เต็มที่เลยครับอ่าผมก็เป็นแหยมเลย
เราเห็นคู่รักหวานแหววอยู่เมื่อคืน
<laughs> ผมเป็นแหยมเขาเขาก็เป็นอีเจ้ย
พี่พี่เป็นเจ้ย
เออเต็มที่แล้วก็เดินทางกลับมาเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ไม่คิดว่าน้องชัชวาลจะมานะครับพอมาก็พักผ่อน มาถึงขอนแก่นเอาเล่าถึงขอนแก่นก่อนมาไม่กล้ากินเหล้ากินเบียร์เพราะว่ากลัวจะปวดท้องเยี่ยว อ่าอดมาจนถึงขอนแก่น อ่าผู้กองคนหนึ่งเขาเขาเป็นรุ่นน้องแต่ว่าเขาอายุเท่ากันเขาเกษียณพร้อมกัน เขาบอกพี่พี่ เอายังไงผมไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไม่ไหวอะไร ผมอยากกินเหล้าเต็มที่แล้วไม่ได้เลยไม่ไม่มันอยากแก้เต็มที่แล้วเอาก็เอาเงินให้เขาไปเขาลงไปแทนที่เขาจะซื้อเบียร์มาให้เราเพราะเรากินลำอ่อนเขากินลำแข็ง เขาก็ไปเอาเหล้าไอ้หงทองขึ้นมากลมหนึ่ง รถมันเขาก็วิ่งไปเกรงใจเขาไอ้เพื่อนไอ้น้องข้างข้างๆเอาหน้าพี่เอาหน้าเอานี่แหละเอานี่แหละ ใส่เหล้า สองคน ไม่มีโซดา หมดหนึ่งกลม
ป๊าด
มา มาถึงอุดรพอดี
โอ้โห
ผมนึกว่าผมจะลุกไม่ได้ถือว่าร่างกายพอสมควร
แข็งแรง
อ่าตื่นเช้าก็ใช้ได้มาพอดีได้ยินข่าวว่าน้องชัชวาลมาดีใจนะครับดีใจแล้วก็เห็นหลายๆท่าน ผมว่าเป็นอ่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่บ้านหลังนี้ ผมสร้างขึ้นมาเพื่อพักผ่อนตอนเกษียณ
ครับ
อ่าแต่วันที่สร้างเสร็จ หลวงพ่อเจริญที่หนองวัวซอท่านก็เป็นพระเกจิที่โด่งดัง ได้ยินข่าวยังไงไม่รู้ถามภรรยาผมว่าจะขึ้นบ้านใหม่เหรอ ภรรยาผมว่าใช่ค่ะ เออไม่ต้องเอาพราหมณ์หรอกพระจะพาไปขึ้นว่างั้นโอ้โหผมผ้มไม่คิดว่าพระอาจารย์เจริญจะพูดคำนี้เพราะว่าและขนาด
โอ สุดยอด
อ่า อะไรนะรองรองนายกรัฐมนตรีที่เดินตุ๊ตาตุ๊ตาเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะลุง
เออลุงประวิตร
ประวิตร
อ่าท่านวันเกิดท่านเมื่อกี้ก็ยังนิมนต์หลวงพ่อไปเลย
ครับ
ผมไม่คิดว่าหลวงพ่อจะมาพาขึ้นบ้านใหม่
อืม
พอวันนั้นก็เอาบอกเมียว่าไป ไปนิมนต์ท่านเป็นกิจจลักษณะเลย ก็เลยท่านก็เลยมาก็พาเจ้าไอ้คณะพระมานั่ง โอ้
สาธุ
รู้สึกว่าตั้งแต่ท่านมาสวดให้ขึ้นบ้านใหม่มา อ่า เพื่อนที่มาบ้านหลังนี้บางทีห้าสิบคนโดยไม่ได้บอกเลยครับ เพื่อนของน้องนะ เพื่อนของน้องเพื่อนของพี่ของลุงด้วยเยอะแยะเลยผมก็เลยดีใจว่าเออมันน่าจะเป็น